อ๊ะอื้อไม่ไกลแกเหนื่อยเหนื่อยเนาะอ้าวเฮ้ๆ 하. 봐 나.

Ha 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 ha.

Melindam lan poh, Meluk Melindam lan deh Dia mah hendak meluk deh Ah, mah hendak sawapun lah benda ni Apa kau? Kiai Baau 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 baau. Uh huh. Ah sehari kau dah lu, ah? Sebaik ah sebaik dia, baik saja. Sebaik dia deh, poh memihon, main, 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 aw, main jadi, sebaik kau boleh sebaiknya, huh? Uh, main <music> <laughs>

้นสบายดีเด้อไหมสบายดีเด้อว <ination that sí es> ันนี mom, ้พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งกลานลิ้นเด้อไหมลานลิ้นน้ำแม่แม่ลานลิ้นน้ำแม่หมือนลายกับไหม่าเมือนลายลานลิ้นน้ำแม่หมือนลายไงไตรไตรประตูขัดมือฉันน่ะนะยากขึ้นนะ เดี๋ยวเดี๋ดี๋ยวพูนพูนนได้พนมากองคนลูกเฮ้ยมาพูนโอ้ยนี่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 เด้อเฮ้ยเาดดังดดังดัสบายดีกองมัสบายดีเด้อนฝากเป็นกําลังใจให้ลูกเด้อเด้อบอเด้อ